สวัสดีครับ ผมแชมป์มิตซูโคราชนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ รถมิตซูนะครับที่ใช้เงินออกรถหรือว่าเงินดาวน์นะครับ น้อยหรือว่าดาวน์ต่ำส่งสบายนะครับ ก็คือรถมิตซู MIRAGE หรือว่ารถมิตซูแอททราจก็ได้นะครับ คันนี้ที่เอามาให้ชมนะครับ ก็จะเป็นรถมิตซู MIRAGE นะครับ ใช้เงินเริ่มต้นนะครับ ออกรถ สามพันเก้าร้อย แต่งเต็มเหมือนในรูปนะครับ ก็จะใช้เงินผ่อนนะครับ ต่องวดนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสี่ งวดนะครับ ดาวสามพันเก้าร้อยนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ อ่า ลูกค้านะครับก็จะได้รถที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับ เครื่องพันสองนะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ อัตราประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะครับ อ่า และก็จะได้นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ คิ้วกันสาดนะครับ ติดตั้งเซ็นเซอร์ให้ฟิล์มเป็นเซรามิกไฮคูล เปลี่ยนล้อแม็กให้ด้วยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากติดตามแชมป์ด้วยนะครับ ใช้เงินออกรถ สามพันเก้าร้อย ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ขึ้นอยู่ที่เครดิต ขอบพระคุณครับ